เมนนี้อย่างโดน ฉะหน้าหงายคนก่อหวอดหาว่าเมียเวียร์ท้องก่อนแต่ง ถือเป็นข่าวดีที่ใครๆก็ร่วม congratulation กับการประกาศข่าวการตั้งครรภ์ของสาววิกกี้พีมนยา ภรรยาของพระเอกเวียร์ศุกลวัฒน์ในวันแม่แห่งชาติซึ่งเจ้าตัวโพสต์ภาพและแคปชั่นซึ้งว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูกเป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูกรวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตาและความกตัญญูนะคะกอดกอดกอดแฮชแท็กครอบครัวคณารถแฮชแท็ก Our New Life Chapter Begin อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเรื่องน่ายินดีกับก้าวใหม่ของครอบครัวหนุ่มเวียร์ ก็ปรากฏว่าดันมีคอมเมนต์ชาวเน็ตที่มือไม่พายแต่ชอบเอาเท้าราน้ำเข้ามาเสเวียวิกกี้ในทำนองว่า ว่าแล้วต้องท้องก่อนแต่ง งานนี้ขัดหูขัดตานักจนชาวเน็ตรายหนึ่งขอตอบคืนแทนเวียวิกกี้แบบสุดแสบสันชนิดต้องปรบมือให้รัวๆว่า จะทายแม่นไม่แม่นเข้าจะแต่งแล้วท้องหรือท้องแล้วแต่งก็ชีวิตของเขาเขามีความสุข พวกที่ว่าเขานี่มีความสุขแบบเขายังมารยาทไม่มีไม่ควรเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสังคมนะ เรื่องยินดีควรยินดีอื้อหือ จัดว่าเด็ด